วันนี้ลูกค้าส่งอะไรมา มาดูพร้อมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ เป็นเหรียญ เป็นของสะสมต่างๆ ผมยินดีรับซื้อนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้าน รับหมดครับ ถ้าตรงตามที่หา นี่คืออะไร นี่เป็นเหรียญอะไร ดูกันครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง อ๋อ มาแล้ว เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ มีราคานะครับ หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีราคาหมดนะครับ แบบนี้ ใครพบเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เหรียญรัชกาลที่ 6 นะครับ นี่ ของไม่โฟกัส นี่ รัชกาลที่ 6 แล้วก็รัชกาลที่ 5 นะครับ แบบนี้ เป็นเหรียญ 1 บาทนะครับ ความแพงของเหรียญอยู่ที่ พ.ศ. นะครับ สังเกตที่ พ.ศ. พ.ศ. จะต่างกัน และราคาก็จะต่างกันนะครับ